หลังจากเมื่อวานนะครับเราอยู่สัญญาที่ 3-4 ช่วงเข้าอุโมงค์ลำตะคองในฝั่งนู้นมาแล้วนะครับฝั่งที่มาจากคลองไผ่นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะพาขึ้นไปบนเขานะครับแล้วก็ มาดูอุโมงค์ลำตะคองอีกฝั่งหนึ่งฝั่งที่จะลงมาที่เขื่อนลำตะคองนะครับทุกท่านตรงนี้ก็จะเป็นตรงบริเวณที่เส้นทางจะข้ามเส้นทางรถไฟทางไกลนะครับเพื่อลงไปที่เขื่อนลำตะคองนะครับแต่ว่าวันนี้ก็คือเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านขี่ขึ้นไปบนภูเขานะครับไปดูความคืบหน้านะครับว่าเขาทำอะไรไปบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตรงบริเวณอยู่บนเขาแล้วครับอันนี้ก็จะเป็นช่องให้น้ำไหลนะครับตรงจุดนี้ก็จะถูกสร้างเป็นเส้นทางยกระดับนะครับก็จะมีความยาวประมาณ160เมตรด้วยกันนะครับตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นแนวเส้นทางระดับดินนะครับตอนมาเดือน มกราตอนนั้นก็คือยังไม่ได้มีการขุดออกนะครับตรงบริเวณนี้นะครับพอมารอบเดือนกุมภาตอนนี้ก็คือ ขุดตกแต่งจนได้ระดับแล้วนะครับน่าจะขุดออกมาได้ประมาณสัก100 เมตรด้วยกันนะครับจุดนี้นะครับถ้าทุกท่านสังเกตดูนะครับตอนผมมารอบเดือนธันวาตอนนั้นก็คือ ตรงจุดนี้ยังไม่เป็นระดับกันนะครับทุกท่านนะครับ ก็คือเขายังไม่ได้ตกแต่งด้วยซ้ำนะครับตรงนี้
อันนี้ก็จะเป็นอุโมงค์ลำตะคองนะครับ ฝั่งที่จะออกมาที่เขื่อนลำตะคองนะครับทุกท่านถ้าตรงบริเวณนี้สร้างเสร็จนะครับ ก็พวกหลังคาอะไรพวกนี้ก็ต้องโดนรื้อออกนะครับ แล้วก็ทำเส้นทางมาเชื่อมกับจุดที่ ผมยืนอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ อันนี้ก็คือผมมาถ่ายใกล้สุดนะครับ ก็ห่างกันจากนี้ประมาณสัก100 เมตรด้วยกันนะครับ ก็จะถึงหน้าอุโมงค์ลำตะคองเลยครับทุกท่านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ intro คร่าวๆนะครับ ให้ทุกท่านดูว่าวันนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านไปดูจุดไหนกันบ้างนะครับทุกท่านนะ
เราจะเริ่มต้นเดินทางจากจุดนี้เลยครับทุกท่านนะครับแล้วก็จะขึ้นไปตรงบริเวณภูเขานะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ เดินทางไปถึงหน้าอุโมงค์ลำตะคองแบบใกล้ชิดเลยครับก็คือห่างกันประมาณสัก100 เมตรโดยประมาณนี้แหละครับทุกท่านนะเดี๋ยวเราเดินทางกันขึ้นไปเลยนะครับทุกท่าน ตรงจุดนี้นะครับก็คือจะอยู่ภายใต้การรับผิดชอบของสัญญาที่ 3-3 นะครับ ก็คือจะเริ่มต้นจากอุโมงค์ลำตะคองตรงนั้นแหละครับตรงทางออกมาแล้วก็จะยาวไปจนถึง ตรงสถานีบันไดม้าเลยครับทุกท่านนะครับตรงจุดที่ สร้าง ค่อมเส้นทางรถไฟเลยครับทุกท่านนะฮะซึ่งตอนนี้นะครับตรงบันไดม้าเนี่ยเขาก็กำลัง ทำการสร้างเส้นทางใหม่ทดแทนนะครับพอสร้างเส้นทางเสร็จแล้วก็ จะทำการรื้อย้ายรางเก่าออกแล้วก็ไปสร้างเสาตอหม้อทดแทนนะครับทุกท่าน เนี่ยครับตอนนี้นะครับเสาตอหม้อตรงบริเวณจุดนี้ก็สร้างเสร็จเรียบร้อยนะครับก็คือรอแค่สแปนที่เขาต่อมาจากเขื่อนลำตะคองนะครับ ข้ามมาต่อจนถึงบริเวณนี้แหละครับตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นระดับดินแล้วครับทุกท่านนะฮะ หลังจากนี้นะครับเส้นทางระดับดินข้างบนจุดแรกนะครับก่อนที่จะไปถึงยกระดับที่เป็น เส้นทางให้น้ำผ่านนะครับตรงนี้ก็จะมีความยาวประมาณ300กว่าเมตรด้วยกันนะครับทุกท่านตอนนี้ สถานภาพ ความคืบหน้าตอนเดือนกุมภาก็คือ ร่องทางได้ระดับแล้วนะครับทุกท่านตอนนี้รู้สึกว่า ทางผู้รับเหมาก็กำลังตกแต่งนะครับตัวคันกั้นดินข้างบนนะครับ รู้สึกดูจากรูปทรงแล้วน่าจะทำเป็นแบบขั้นบันไดนะครับทุกท่าน ก็คือผมเข้าใจว่า ก็น่าจะทำเป็นขั้นบันไดแล้วก็อาจจะมีการโบกคอนกรีตลงไปแล้วก็ทำเป็นตะปูดินไว้นะครับเพื่อที่จะไม่ให้ดินมันถล่มลงมานะครับ เนี่ยครับตอนนี้ก็คือร่องทางก็ได้ระดับแล้วนะครับที่เหลือหลังจากนี้ก็ รอแค่ผู้รับเหมานะครับเข้าพื้นที่มาตรงนี้นะครับแล้วก็ ทำเป็นคันกั้นดินแบบแนวขั้นบันไดตามที่ผมว่านะครับ ส่วนตรงจุดนี้นะครับก็จะเป็นทางยกระดับสั้นๆนะครับ มีความยาวประมาณ160เมตรด้วยกันนะครับทำการก่อสร้างนะครับเพื่อที่จะให้ข้างล่างเนี่ยน้ำมันไหลผ่านตรงจุดนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด5สแปนด้วยกันนะครับจุดนี้นะครับถ้า ใช้เวลาต่อเนื่องก็น่าจะใช้เวลาประมาณเดือนครึ่งนะครับถึงจะทำการต่อบนจุดนี้เสร็จนะครับทุกท่านซึ่งสถานภาพตอนนี้ก็คือเสาต่อหม้อก็ขึ้นหมดเรียบร้อยแล้วครับหลังจากนี้ก็ เหลือแค่รอตัว launcher แล้วก็ตัว segment นะครับมาต่อนะครับตรงบริเวณนี้นะครับตอนนี้สถานภาพก็ยังไม่ได้ดำเนินการนะครับ ก็มีแค่การตกแต่งพื้นที่ตรงบริเวณข้างๆอยู่นะครับตอนนี้ ถ้าใครยังจำได้นะครับ ตอนที่ผมมาเดือนมกรานะครับสำหรับจุดนี้นะครับ ตอนนั้นก็คือผมยังต้องบิดรถเพื่อที่จะปีน ระดับดินที่มันยังไม่ได้ระดับกันนะครับทุกท่านนะครับแต่พอมาเดือนกุมภาตอนนี้ก็ เรียบร้อยเลยครับทุกท่านนะครับ ผู้รับเหมาก็ทำการเคลียร์พื้นดินตรงนี้นะครับ ให้ได้ระดับกันเรียบร้อยแล้วครับ ดูจากระยะทางแล้วก็น่าจะ เคลียร์ไปได้ประมาณสัก100 เมตรด้วยกันนะครับทุกท่านเนี่ยครับ ก็เคลียร์มาถึงตรงนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวในอนาคตนะครับ ทางผู้รับเหมาก็น่าจะมีการ เคลียร์ต่อนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คือยังไม่ได้เห็นเข้าพื้นที่มาทำต่อนะครับ แต่ก็เห็นรถแบ็คโฮนะครับ จอดอยู่ ตรงบริเวณคันดินที่เขาทำแบบขั้นบันไดอยู่ครับ ตรงบริเวณข้างล่างที่ผมกำลังจะขี่ตรงไปตรงนี้นะครับ มันก็จะ เป็นพื้นต่ำลงมาข้างล่างนะครับ ผมดูแล้วในอนาคตก็น่าจะ อาจจะมีการต้องเติมดินขึ้นมานะครับทุกท่านนะครับ เพราะว่าดูแล้วนะครับ เส้นทางมันต่ำกว่าระดับแนวเส้นทางที่ทำอยู่นะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้แหละครับ เดี๋ยวในอนาคตอีกไม่ช้านะครับ ผู้รับเหมาก็คงจะนำดินเข้ามาเติมนะครับ เพื่อที่จะ ให้ได้ระดับกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คือยังไม่ได้มีการมาเติมดินตรงบริเวณนี้นะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ พอผ่านตรงจุดนี้ไปปุ๊บเนี่ย พอขี่ขึ้นมันจะเป็นเนินอีกรอบนะครับทุกท่าน เพราะฉะนั้นน่ะ จุดนี้อาจจะต้องมีการมาเติมดินเพิ่มแน่นอนครับทุกท่าน ถึงจะได้ระดับเท่ากับ พื้นตรงบริเวณข้างหน้าที่ทุกท่านมองเห็นอยู่ตอนนี้นะครับทุกท่าน ซึ่งจากจุดที่เลยเสาตอหม้อมานะครับ ยาวไปจนถึงหน้าอุโมงค์ลำตะคองจริงๆน่ะ มันก็มีพื้นที่นะครับ ระยะทางเนี่ยประมาณ 900 กว่าเมตรนะครับ ตอนนี้ก็ทำไปแล้ว 100 เมตรนะครับ ตอนนี้น่าจะเหลืออีกประมาณ 800 เมตรนะครับ ก่อนที่จะถึงหน้าอุโมงค์ลำตะคองนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ ก็มีแค่การทำพื้นที่ไว้แค่ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็ยังไม่ได้มี การมาทำอะไรเพิ่มนะครับ แต่ผมว่าในอีกไม่ช้านะครับ ผู้รับเหมาก็คงจะมาปรับพื้นที่เรื่อยๆนะครับ ให้เป็นร่องทางจน มองเห็นเป็นแนวเขตของเส้นทางชัดเจนไปถึงหน้าอุโมงค์ลำตะคองในอีกไม่ช้าแล้วครับ เพราะว่า ขั้นตอนหลังจากนี้อีกไม่ช้าก็คงน่าจะมีการมาเติมดินในจุดที่ต่ำนะครับ แล้วก็จุดที่สูงก็อาจจะมีการขุดดินดอกให้ได้ระดับนะครับ แต่ผมว่า น่าจะทำได้ไม่ยากเท่าไหร่นะครับสำหรับการปรับปรุงพื้นที่ตรงบริเวณแถวนี้นะครับทุกท่านนะครับ
เนี่ยครับตอนนี้ก็คือถ้าเลยถังปูนสีแดงๆขาวๆตรงนี้ไปนะครับ ก็จะมองเห็นอุโมงค์ลำตะคองนะครับทุกท่าน เดี๋ยวในอนาคตนะครับ ตรงบริเวณนี้ก็น่าจะโดนเคลียร์ออกทั้งหมดแล้วครับทุกท่านนะฮะเพื่อที่จะทำให้เส้นทาง ตรงเข้าไปหน้าอุโมงค์ลำตะคองที่เรามองเห็นอยู่ข้างหน้าตรงนั้นนะครับ ซึ่งตรงบริเวณที่ผมยืนอยู่เนี่ย อาจจะต้องทำการขุด ลงอีกนะครับทุกท่านเพราะว่าดูเหมือนว่ามันจะสูงกว่าระดับปากปล่องของอุโมงค์นะครับทุกท่านนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คือทางผู้รับเหมาเองก็ ยังไม่ได้ดำเนินการมาถึงจุดนี้นะครับทุกท่านนะฮะเดี๋ยวคงอีกไม่ช้าแล้วครับภายในปีนี้นะครับ ทุกท่านก็น่าจะได้เห็นความคืบหน้าตรงจุดนี้แน่นอนแหละครับทุกท่าน บริเวณข้างๆนะครับ ก็จะเป็น เขื่อนลำตะคองนะครับ ก็จะอยู่ติด หน้าอุโมงค์ลำตะคองเลยครับทุกท่านนะครับ ตรงจุดนี้นะครับในอนาคตถ้ามีการก่อสร้างเสร็จนะครับ เวลาขี่รถไฟความเร็วสูงมารอบเช้าๆเนี่ยครับ ก็มองเห็นบรรยากาศของเขื่อนลำตะคองได้อย่างชัดเจนเลยครับทุกท่านเนี่ยครับก่อนเข้าอุโมงค์เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นฝั่ง ที่เป็นเส้นทางรอบเขื่อนลำตะคองนะครับทุกท่าน อันนี้ก็คือจะเดินทางมาจาก ตรงบริเวณคลองขนานจิตนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศของตัวอุโมงค์ลำตะคองนะครับ ที่จะอยู่ข้างๆนะครับทุกท่านนะครับ ตัวเส้นทางรถไฟทางไกลเลยครับทุกท่านเห็นไหมครับ ตรงที่มีหลังคาอยู่ตรงนั้นแหละครับทุกท่านแล้วก็มีแคมป์คนงานตรงนั้นแหละครับ เป็นจุดก่อสร้าง ตัวอุโมงค์ลำตะคองนะครับ แล้วก็ตรงบริเวณที่มีต้นไม้แห้งๆตรงนั้นนะครับ ก็จะเป็นจุดที่ผม ขึ้นรถมอไซค์ไปถ่ายข้างบนตรงนั้นนะครับทุกท่านนะนั่นแหละครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่งนะครับ ทุกท่านนะครับ ก็จะเห็นว่า ตัวเส้นทางของรถไฟความเร็วสูงกับรถไฟทางไกลเนี่ยครับ แทบจะ ขนานกันไปเลยนะครับทุกท่านเห็นไหมครับเนี่ยครับ แนวเขตก็จะมา พร้อมกันอย่างนี้เลยครับทุกท่านแล้วก็จะไปตัดกันอีกทีตรงบริเวณทางลงเขื่อนลำตะคองนั่นแหละครับ โดยเส้นทางรถไฟทางไกลเนี่ยก็จะทำการ โค้งขวานะครับ ส่วนเส้นทางรถไฟความเร็วสูงของเราก็จะตรงตัดลงไปที่เขื่อนลำตะคองเลยครับทุกท่าน
ตรงจุดนี้นะครับที่เห็นเป็นซุ้มของรปภ.อยู่ตรงนั้นก็จะเป็นจุดที่ทางผู้รับเหมานะครับ ของสัญญาที่ 3-2 นะครับทุกท่านนะครับเขาจะขึ้นไปทำงานนะครับ 3-2 ก็คืออยู่ในการควบคุมของ นวรัตน์พัฒนาการนะครับซึ่งจะเป็นบริษัทที่เขาทำเกี่ยวกับตัวอุโมงค์รถไฟความเร็วสูงนะครับ ก็คือ 3-2 เนี่ยมันจะ มีทำอยู่หลายจุดด้วยกันนะครับทุกท่านนะครับก็จะเป็นทำที่คลองไผ่ ที่หนึ่งนะครับก็คืออุโมงค์ลำตะคองนี่ครับแล้วก็ทำที่มวกเหล็กนะครับ ทำที่หินลับทำที่ผาเสด็จประมาณนี้ครับผมเขารับทำงานอุโมงค์นะครับ รู้สึกว่าความคืบหน้าทั้งโครงการนะครับของสัญญาที่ 3-2 รู้สึกว่าจะ80 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วครับทุกท่านก็ อุโมงค์มวกเหล็กตอนนี้ก็น่าจะทะลุถึงกันแล้วครับทุกท่านนะครับ ตำแหน่งที่เป็นกองดินปิดอยู่บนเขาที่ทุกท่านมองเห็นอยู่ตรงนั้นก็จะเป็นจุดที่เขาสร้างเป็นทางยกระดับนะครับ ยาว160เมตรนั่นแหละนะครับแล้วก็พอผ่านตรงจุดนั้นก็จะเห็นเป็นร่อง ภูเขาที่เขาตัดภูเขานะครับเพื่อน นั่นแหละครับก็จะเป็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่งที่มองจาก แนวเส้นทางรถไฟทางไกลนะครับ
พอเราผ่านโค้งของรถไฟทางไกลตรงนี้ไปนั่นแหละครับถึงจะเริ่มมองเห็นเสาตอม่อของ แนวสัญญาที่ 3-3 ได้อย่างชัดเจนครับหลังจากนี้เห็นไหมครับตอนนี้ก็เริ่มมองเห็นแล้วครับ ตรงจุดที่เป็นเสาตอม่อที่เรามองเห็นอยู่ไกลตรงนั้นนะครับก็จะเป็นจุดที่เส้นทางก็จะลงไปที่เขื่อนลำตะคองนะครับทุกท่านเห็นไหมครับเนี่ยครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับแนวเส้นทางรถไฟทางไกลของเราเนี่ย ก็จะทำการนะครับโค้งขวานะครับทุกท่านแล้วก็ ลอดใต้แนวเส้นทางรถไฟความเร็วสูงนะครับส่วน แนวเส้นทางรถไฟความเร็วสูงของเราก็จะ ตรงเข้าไปที่เขื่อนลำตะคองเลยครับทุกท่าน เนี่ยครับตำแหน่งที่แนวเส้นทางรถไฟทางไกลลอดใต้แนวเส้นทางรถไฟความเร็วสูงนะครับเห็นไหมครับก็จะอยู่ข้างหน้าตรงที่มีนั่งร้านอยู่ตรงนั้นแหละครับทุกท่านนะครับดูท่าทางแล้วเขาน่าจะขึ้นนั่งร้านไว้สร้างชุดโครงสร้างแบบคานยื่นสมดุลนะครับตอนนี้ก็ มีแค่การขึ้นนั่งร้านไว้เฉยๆนะครับยังไม่ได้มีการก่อสร้างอะไรเพิ่มเติมนะครับเสาตอม่อก็ ทำการหล่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งสองเสาด้วยกันนะครับ นี่แหละครับจุดที่มีโครงเหล็กวางอยู่ตรงนี้แหละครับเห็นไหมครับตามแนวที่รถไฟวิ่งไปเลยครับตรงนั้นแหละที่ แนวเส้นทางรถไฟทางไกลกับรถไฟความเร็วสูงตัดกันนะครับ เนี่ยครับทุกท่านมาถ่ายวันนี้ก็เจอฝูงวัวด้วยครับโอ้โหเจ้าของคนนี้น่าจะ ร่ำรวยอยู่พอตัวอยู่เหมือนกันครับวัวหลายตัวเลยครับดูทรงแล้วก็น่าจะประมาณ20กว่าตัวได้นะครับทุกท่านนะครับอันนี้คือเดินมายังไม่หมดนะครับยังมีเดินตามมาอีกอยู่ข้างหลังอยู่นะครับ เดี๋ยวเรากลับมาที่อุโมงค์ลำตะคองอีกรอบหนึ่งนะครับทุกท่านหลังจากนี้นะครับ พอผมพาทุกท่านนะครับขึ้นมาบนเขาอย่างนี้เสร็จแล้วหลังจากนี้ผมก็จะ พาทุกท่านขี่รถมอเตอร์ไซค์ลงจากเขาแล้วนะครับหลังจากนี้นะครับเราก็จะมาสำรวจประมาณนี้นะครับเพราะว่า เส้นทางมันก็มาสุดแค่ตรงนี้เท่านั้นนะครับทุกท่านไปเยอะกว่านี้อีกไม่ได้แล้วครับทุกท่านมาสุดตรงนี้แหละครับ เนี่ยครับ ดูมุมมอง ตอนกลับนะครับก็จะประมาณนี้แหละครับทุกท่านตรงจุดพวกนี้ก็ ยังไม่ได้มีการมาทำเส้นทางอะไรเพิ่มนะครับทุกท่านในขณะที่ผมมาถ่ายเนี่ยก็มีสุนัขนะครับอยู่ข้างๆเนี่ยตามเห่าตลอดนะครับผมก็กลัวอยู่เหมือนกันนะครับ ดีอยู่ที่มันไม่มีพันธุ์ที่แบบว่าเป็นพวกพิษบูอะไรพวกนี้นะครับทุกท่านนะครับก็มีแต่หมาบ้านก็เลย ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นะครับทุกท่าน เนี่ยแหละครับทุกท่านนะครับช่วงเปิดพื้นที่บนเขาก็เหลืออีก800เมตรสุดท้ายครับทุกท่านนะครับก็ เอาใจช่วยผู้รับเหมานะครับให้ทำเสร็จไวๆนะครับเราก็จะได้ใช้รถไฟความเร็วสูงเร็วๆนะครับทุกท่านเนี่ยครับ ก็เปิดพื้นที่มาถึงแค่ตรงบริเวณนี้แหละครับตามที่ผมพูดถึงนะครับก็เพิ่มมาอีก100เมตรนะครับจาก จุดเดิมที่ตรงจุดนี้ก็คือยังไม่ได้เปิดนะครับเห็นไหมครับเนี่ยครับตอนนี้ก็ เปิดมาได้สักเล็กน้อยเหมือนกันนะครับจากที่แต่ก่อนก็คือเปิดมาถึงแค่ตรงบริเวณทางเนินลงตรงนี้นะครับทุกท่าน เนี่ยครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกลงตรงเนินตรงนี้นะครับต้องค่อยๆลงหน่อยนะครับทุกท่านนะครับเดี๋ยว กำเบรกหน้าแล้วพลิกอีกนะครับทุกท่านเนี่ยครับ ก็เลยหยุดถ่ายก่อนนะครับแล้วก็มาถ่ายตรงที่มันเป็นทางลาดมากกว่านะครับทุกท่าน ก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับแนวเส้นทางก็จะถูกเคลียร์จน ได้พื้นที่เท่ากันแล้วครับตอนนี้นะครับหลังจากนี้ก็รอแค่ผู้รับเหมามาทำขั้นตอนอื่นเพิ่มเติมนะครับเพราะว่า งานเคลียร์หน้าดินงานบดอัดตอนนี้ก็รู้สึกว่าเหมือนจะ ได้ระดับแล้วครับทุกท่านนะครับ เนี่ยครับก็จะประมาณนี้นะครับ พอเลยตรงจุดนี้ไปนะครับก็จะเป็นเสาตอม่อที่จะลงไปเขื่อนลำตะคองนะครับทุกท่านเห็นไหมครับเนี่ยครับ ซึ่งระยะทางระดับดินตรงนี้นะครับก็จะมีความยาวประมาณสัก300เมตรด้วยกันนะครับ แล้วสุดท้ายก็จะมาเชื่อมต่อกับตรงจุดนี้แหละครับเส้นทางที่เป็นยกระดับเพื่อที่จะลงไปที่เขื่อนลำตะคองนะครับ ซึ่งเส้นทางยกระดับที่จะลงไปที่เขื่อนลำตะคองจนถึงตรงบริเวณทางขึ้นอีกทีก็จะมีความยาวประมาณ 5.9 กิโลเมตรด้วยกันนะครับ ซึ่งสถานการณ์ต่อสเปนตอนนี้นะครับในเขื่อนลำตะคองก็น่าจะต่อไปได้แล้วประมาณ 47 สเปนด้วยกันนะครับถ้าคิดเป็นระยะทางก็น่าจะประมาณ 1,500 เมตรแล้วครับก็คิดเป็นประมาณ 25% นะครับของตัว เส้นทางนะครับทุกท่านโอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมคลิปของผมมาโดยตลอดนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับสำหรับวันนี้ทางแอดเองก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ